สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็กลับเข้ามาสู่เนื้อหาวิชาถิ่นฐานย่านฝั่งธนนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของวัดระฆังนะครับซึ่งก็จะแบ่งเนื้อหาเป็น2ท่อนนะครับเพื่อไม่ให้เนื้อหาแต่ละท่อนนี้ยาวเกินไปนะครับ มาดู part ที่1นะครับก็เปิดมาด้วยคำถามง่ายๆก่อนครับคำถามแรกก็คือทำไมวัดระฆังต้องชื่อว่าวัดระฆังนะครับแล้ววัดนี้เกี่ยวข้องอะไรกับระฆังนะครับ ตัวเลือกก็มี4ตัวนะครับนี่ตามนี้ให้เวลาคิดสักนิดหนึ่งนะครับ กอไก่ในอดีตมีชุมชนที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างระฆัง ขอไข่เป็นที่ตั้งของวังเจ้าฟ้าคันธกุมาร คอควายเป็นที่ขุดพบระฆังโบราณบริเวณนี้งองูเคยเป็นที่ลั่นระฆังร้องทุกข์ในสมัยพระเจ้าตากสิน ข้อนี้นะครับ คำตอบก็คือข้อคอควายครับเพราะบริเวณนี้ เคยมีการขุดพบระฆังโบราณขึ้นนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประวัติความเป็นมาชื่อวัดระฆังนี้เกี่ยวข้องอะไรกับระฆังโบราณที่ขุดพบนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับเดิมนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยยังมีชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่นะครับเป็นชื่อดั้งเดิมของวัดนี้นะครับชื่อวัดระฆังเนี่ยเป็นชื่อที่ได้มาทีหลังนะครับ ซึ่งมูลเหตุของการตั้งชื่อใหม่นะครับชื่อวัดระฆังนะครับเกิดจากในสมัยของรัชกาลที่1นะครับต้นรัตนโกสินทร์ เจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีสาเนี่ยท่านเนี่ยมี วังนิวาสของท่านเนี่ยอยู่ใกล้กับบริเวณวัดระฆังวัดบางหว้าใหญ่นะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยอยากที่จะ บูรณะวัดนะครับ ในการเป็นเหมือนกับเป็นพุทธบูชานะครับบูรณะวัด บำรุงรักษาวัดให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เลยรับสั่งให้มีการบูรณะวัดครั้งใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งปรากฏว่าในระหว่างการบูรณะเนี่ยครับก็ได้ไปขุดพบกับระฆังโบราณ1ใบนะครับเป็นระฆังเสียงดีนะครับที่ขุดพบได้นะครับ ทีนี้ทำให้พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับรัชกาลที่1เนี่ยเมื่อได้ทราบข่าวเนี่ยก็อยากจะได้ระฆังอันนั้นเนี่ยเอามาไว้ที่วัดพระแก้วนะครับจึงอยากจะได้เอาไว้ที่วัดพระแก้วแต่การจะเอาของวัดไปโดยเปล่าๆนี้ไม่เหมาะสมนะครับจึงทำให้รัชกาลที่1เนี่ย ได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการเอาระฆังเก่า1ใบ มาแล้วก็แลกกับระฆังใหม่5ใบนะครับซึ่งทำให้วัดระฆังนี้มีระฆังถึง5ใบนะครับ จึงทำให้วัดแห่งนี้ได้รับพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดระฆังนั่นเองครับนี่คือมูลเหตุของการตั้งชื่อนะครับ ก็เปรียบเสมือนและข้อเสนอการแลกเปลี่ยนนะครับระหว่างระฆังเก่า1ใบแลกเปลี่ยนกับระฆังใหม่5ใบและยังได้ตั้งชื่อวัดใหม่อีกด้วยนะครับเป็นวัดระฆังนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ในส่วนของการกระทำที่เรียกว่าผาติกรรมนะครับการกระทำแบบนี้นะครับมันก็คือการที่ว่าเราเอาของเก่า ของวัดเนี่ยออกแล้วเราก็เอาของใหม่ของดีกว่าเข้ามาแทนนะครับซึ่ง ลักษณะที่รัชกาลที่1ท่านทำเนี่ยก็เรียกว่าการทำผาติกรรมเหมือนกันนะครับก็คือการเอาของเก่าออกแล้วเอาของใหม่ที่ดีกว่ามากกว่าเข้าไปแทนที่นะครับ อันนี้คือรูปนะครับของพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีหรือท่านสานะครับพี่สาวของรัชกาลที่1นะครับท่านนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ผาติกรรมนะครับอย่างที่บอกคือทำให้คืออะไรเอาสิ่งของจากวัดที่มันเก่าที่มันไม่ดีออกแล้วก็เอาของใหม่เข้าไปแทนกว่าที่มันดีกว่านะครับ ทีนี้ครับวัดระฆังหรือว่าวัดบางหว้าใหญ่นี้เองนะครับ เป็นวัดที่ได้รับการบูรณะ ครั้งแรกครั้งใหญ่นะครับในสมัยของพระเจ้าตากสินนะครับอย่างที่บอกอย่างว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับก็คือทำให้วัดแห่งนี้เนี่ย เป็นวัดธรรมดาอยู่จนกระทั่งมาสมัยของรัชสมัยของพระเจ้าตากสินนะครับจึงได้มีการบูรณะครั้งแรกพร้อมกับยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวงนะครับก็คือเป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับเจ้าขุนบุญนายนะครับก็คือมาดูแลนะครับบูรณะให้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีครั้งสำคัญสำคัญอีกหลายครั้งครับในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ได้รับการบูรณะไม่ว่าจะเป็นของสมัยท่านสานะครับรัชกาลที่1หรือรัชกาลที่3ก็มีส่วนนะครับรัชกาลที่5เองก็มีส่วนนะครับก็คือวัดแห่งนี้ได้รับการดูแลมาตลอดนะครับ เพราะงั้นครับถ้าเกิดสรุปประวัติศาสตร์ของการสร้างวัดบางหว้าใหญ่ครั้งแรกนะครับก็จะได้เป็นภาพมีมประมาณนี้นะครับก็คือ ลิงตัวนี้กำลังพูดว่าลิงที่อยู่ในถ้วยลิงช็อกโกแลตที่อยู่ในหม้อนมต้มอันนี้นะครับบอกว่าเด็กๆฉันกำลังจะละลายแล้ว พวกเธอต้องตั้งใจฟังจะให้ดีเวลาถึงฉันเหลือไม่มากแล้ว ปีพศที่สร้างวัดระฆังก็คือ เนี่ยละลายไปแล้วนะครับ เพราะว่านะครับก็คือจริงๆแล้วประวัติศาสตร์นะครับในการ ค้นหาว่าวัดระฆังเนี่ยวัดบางหว้าใหญ่เนี่ยถูกสร้างในปีพศไหนเนี่ยไม่สามารถหาได้นะครับเพราะมันเป็นวัดที่เก่าแก่เกินไปนะครับรู้แต่เพียงว่าสร้างขึ้นในสมัยของอยุธยานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับครูก็พยายามสร้างสรรค์ให้มันดูน่าสนุกสนานขึ้นเนาะเป็นมีมเนาะถ้าเกิดว่าครูเอาขึ้นข้อมูลมาปุ๊บ วัดระฆังไม่รู้ปีพศที่สร้างมันก็น่าเบื่อไปเนาะก็เลยทำแบบนี้มาให้ดูนะครับอ่ะดูต่อนะครับ ทีนี้ครับมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับของวัดระฆังนะครับวัดราชคันธิยารามนะครับชื่อนี้มีที่มานะครับคืออย่างนี้ครับมันเป็นชื่อที่รัชกาลที่4เนี่ย พยายามจะเปลี่ยนนะครับต้องการจะเปลี่ยนให้ตั้งชื่อนี้แทนนะครับเพราะคำว่าราชะก็คือพระราชาคันธิเนี่ยเป็นคำแปลว่า ระฆังนะครับเพราะงั้นได้ง่ายคือสรุปง่ายๆคือชื่อนี้แปลว่าชื่อวัดที่มีระฆังของพระราชา ก็คือพยายามจะเปลี่ยนชื่อนี้ให้ดูมีความสวยงามงดงามยิ่งขึ้นนะครับให้ดูไพเราะหูยิ่งขึ้นนะครับราชคันธิยารามนะครับเพียงแต่ว่าชื่อนี้ไม่เป็นที่นิยม เรียกขานนะครับจึงทำให้ ผู้คนเรียกขานกันตามเดิมก็คือวัดระฆังนะครับก็ทำให้วัดนี้ ใช้ชื่อเดิมต่อไปนะครับคือวัดระฆังนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามีการเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็จะทำให้โรงเรียนสตรีวัดระฆังเนี่ยของเราเนี่ยเปลี่ยนจากโรงเรียนสตรีวัดระฆังกลายเป็นโรงเรียนสตรีราชคันธิยารามชื่อโกเก๋ขึ้นเยอะนะครูว่านะอันนี้ ถ้าเปรียบเทียบเป็นมีมครับก็คืออันนี้ครับ รัชกาลที่4เนี่ยท่านก็พระราชทานเสนอชื่อให้ว่าอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชคันธิยารามไหม ซึ่งประชาชนคนไทยนะครับก็บอกโอ้มันเยี่ยมไปเลยชื่อนี้ <coughs> ชื่อนี้ดูดีไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลย แต่ ประชาชนก็บอกแต่ชอบอันเดิมมากกว่านะอาจจะพอเรียกถนัดปากถนัดหูมากกว่านะครับก็เลยทำให้วัดราชคันธยารามไม่ถูกใช้เป็นชื่อที่เรียกขานกันนะครับนั่นเอง ทีนี้ครับความสำคัญของวัดบางหว้าใหญ่นะครับเน้นตรงนี้ว่าเป็นวัดบางหว้าใหญ่พูดได้ง่ายก็คือความสำคัญของวัดบางหว้าใหญ่ในสมัย ของพระเจ้าตากสินหรือก็คือสมัยกรุงธนบุรีนั่นเองนะครับหน้านี้เน้นตรงนี้นะครับ ซึ่งวัดบางหว้าใหญ่เดิมทีเป็นที่ประทับของพระสังฆราชศรีนะครับพระสังฆราชที่สำคัญแห่งยุคธนบุรีนะครับซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะวางรากฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงแข็งแรงนะครับยิ่งขึ้นแล้วก็เผอิญได้ไปเจอกับท่านพระสังฆราชศรีเนี่ยตอนที่ไปปราบชุมนุมที่เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ได้เชิญให้ท่านเนี่ยอาราธนานิมนต์ท่านเนี่ยที่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านของพระธรรมวินัยและของคัมภีร์ต่างๆเนี่ย ให้มาจำวัดมาครองวัดบางหว้าใหญ่เป็นสังฆราชนะครับที่วัดบางหว้าใหญ่นี้นะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยต้องการจะฟื้นฟูศาสนาพุทธให้เข้มแข็งดังเดิมนะครับเพราะหลังจากกรุงแตกเนี่ย ศาสนาพุทธก็กระจัดกระจายนะครับทั้งพระทั้งภิกษุ หรือสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ต่างๆก็สูญหายไปตอนกรุงแตกนะครับจึงทำให้พระเจ้าตากสินเนี่ยต้องฟื้นฟูนะครับ เพราะงั้นพระอาจารย์ศรีจึงถูกเชิญตัวให้มาเป็นพระสังฆราชนะครับของวัดบางหว้าใหญ่นั่นเองนะครับเป็นพระสังฆราชองค์ที่2แห่งกรุงธนบุรีนะครับ ทีนี้กระโดดข้ามมาในสมัยของวัดระฆังโฆสิตารามในสมัยของรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับสังเกตจากชื่อนะครับ ความสำคัญนะครับโดยสรุปนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็คือเป็นวัดที่ ประทับของพระสังฆราชศรีองค์เดิมนะครับ เพราะว่าพระสังฆราชศรีเนี่ยในสมัยธนบุรีเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้ท่านเนี่ยถูกปลดสมณศักดิ์นะครับซึ่งทำให้ท่านเนี่ยเดินทางกลับไปที่นครศรีธรรมราชที่ท่านจำวัดอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วทีนี้ครับพอรัชกาลที่1ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ต้องการที่จะวางรากฐานศาสนาพุทธให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการวางรากฐานในสมัยของธนบุรีเนี่ยยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ 100% ทำให้รัชกาลที่1เนี่ยต้อง สานต่อนะครับอุดมการณ์ตรงนี้นะครับ ก็เลยได้อาราธนาเชิญนิมนต์ให้พระอาจารย์ศรีเนี่ยขึ้นมาเป็นพระสังฆราชองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ อันนี้ย้อนความให้นะครับว่าพระสังฆราชศรีเนี่ยถูกปลดสมณศักดิ์ได้อย่างไรนะครับเป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะครับทำเป็นภาพ มีมนะครับเผื่อจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือพระเจ้าตากสินในตอนนั้นเนี่ยในช่วงของท่านเนี่ยท่านได้ เรียกประชุม พระภิกษุพระราชาคณะทั้งหลายนะครับแล้วก็ตรัสถามว่าพระจะกราบคนธรรมดาที่บรรลุโสดาบันได้แล้วไหมนะครับก็คือถามมาอย่างนี้นะครับซึ่งพระหลายๆรูปในที่ประชุมนั้นเนี่ยก็ตอบว่าได้นะครับตอบว่าได้นะครับเพราะอะไรเหตุผลต่างๆก็ไม่รู้นะครับแต่ทีนี้มีพระภิกษุครับพระสังฆราชศรีครับได้กล่าวว่าไม่ได้ นะครับกล่าวว่าไม่ได้เพราะแม้จะเป็น โสดาบันแต่สมณเพศที่ละเลือนออกบวชย่อมเป็นเพศที่สูงกว่านะครับเป็นการไม่สมควรที่จะมากราบเพศฆราวาสที่เป็นเพศต่ำกว่านะครับ ด้วยเหตุนี้คำตอบนี้ไม่ต้องตาต้องใจพระเจ้าตากสินนะครับจึงทำให้พระสังฆราชศรีโดนปลดออกจากการเป็นสังฆราชนะครับแล้วก็โดนลงโทษต่างๆสุดท้ายท่านก็เลยเดินทางกลับไปที่นครศรีธรรมราชตามเดิมนะครับ ทีนี้ครับวัดระฆังมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสิ่งน่าสนใจในวัดระฆังนะครับมีเยอะแยะเลยครับแต่ในที่นี้เนี่ยเราก็จะ เก็บไว้ก่อนไปพูดกันถึงใน part หน้านะครับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเนื้อหาจะยาวไปนะครับ part หน้าจะเป็นเรื่องของรูปภาพเรื่องของวัดต่างๆยาวๆนะครับดูเพลินๆไปเลยนะครับครั้งต่อไปอ่ะวันนี้ก็เท่านี้ครับติดตามใหม่ใน part ต่อไปนะครับขอบคุณครับนักเรียนทุกคน อ๋อใช่อย่าเพิ่งไปมีเรื่องของแผนผังวัดระฆังให้ดูด้วยนะครับอันนี้ทำเป็นตัวหนังสือก็เป็นแผนที่นะครับคร่าวๆนะครับส่วนต่างๆของวัดนะครับมีอะไรบ้างนี่ หนูก็ไปดูกันได้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอธิบายยาวมากตรงนี้นะครับก็ตามนี้นะครับคร่าวๆนะครับ อ่ะเนื้อหาก็เท่านี้แหละครับในวันนี้นะครับก็ไม่รบกวนเวลาไว้โอกาสหน้า part หน้ามาพบกันใหม่นะครับ